ปู่เจ้าสมิงพรายเป็นเพียงชื่อถนนหรือชื่อสถานีรถไฟฟ้า
ไม่ได้
แต่เป็นชื่อที่ซ่อนตำนานในวรรณคดีความเชื่อท้องถิ่นเอาไว้
ทั้ง และความ ในวรรณคดีเรื่องลิลิตพระลอ
ปู่เจ้าสมิงพรายถูกเล่าขานว่าเป็น
ครูเวทมนต์
เพื่อร่ายอาคมมหาเสน่ห์
ดึงดูดใจพระลอ
ให้หลงไหลในพระเพื่อนและพระแพง
ทำให้ชื่อของท่าน
เต็มไปด้วยความลี้ลับ และพลังอำนาจที่ไม่ธรรมดา
และอีกในตำนานหนึ่ง
เกิดขึ้นเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
ในสมัยรัชกาลที่สอง
ตำนานเล่ากันว่า
ปู่เจ้าสมิงพราย
คือทหารมอญผู้กล้าหาญแห่งสมุทรปราการ
โดยเรื่องมีอยู่ว่า
สมิงคลา
คือชายหนุ่มจิตใจดี
เคยออกรบกับพม่าอยู่หลายครั้ง
และคว้าชัยชนะมาได้โดยตลอด
กระทั่งครั้งหนึ่งถูกจับ
และสิ้นชีวิตในคุกของพม่า
ด้วยความอาลัยของชาวมอญในพื้นที่
จึงร่วมกันสร้างศาลเจ้าขึ้นผู้บูชา
และเป็นอนุสรณ์แห่งความกล้าหาญของเขา
ปัจจุบันศาลปู่เจ้าสมิงพรายที่สมุทรปราการ
ยังคงเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของผู้คน
ไม่ว่าจะไปขอพร
เรื่องความแคล้วคลาดปลอดภัย
การงานค้าขายหรือโชคลาภ
ก็ล้วนแต่ได้พรตามที่ขอทุกประการ
แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี
ความศรัทธาในบารมีของปู่เจ้าสมิงพราย
ก็ยังคงไม่เสื่อมคลาย
ถ้าอยากรู้เรื่องราวลึกๆ
และปาฏิหาริย์ของท่านปู่เจ้าสมิงพราย
เม้นบอกและกดติดตามไว้ได้เลย